ตอนนี้เราออกประตูนี้มาเพื่อที่จะไปสวน พฤกษชาติของปราสาท ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือก่อสร้างที่เขาบูรณะปราสาท ตรงที่เห็นเป็นผ้าสแลมสีขาวตรงนั้น เขากำลังบูรณะ เดี๋ยวพาทุกคนไป ชมสวนพฤกษชาติกัน จะเป็นสวนใหญ่ยาวไปถึงด้านหลัง ก็จะมีปลูกต้นไม้ทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ฝั่งซ้ายมันก็จะเป็นสวนสำหรับที่พาหมาน้องหมาเข้าไป เดินเล่น หรือ เป็นป่าสำหรับไปท่องป่า ให้ดูบรรยากาศด้านหลัง อันนี้เราอยู่ด้านหลังปราสาทแล้ว ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นสวนพฤกษชาติที่เขาจัดไว้ ร่มรื่นสำหรับ เป็นสวนสาธารณะ เมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นสวนสำหรับ พระราชาพระราชินีที่เขามาประทับอยู่ที่นี่ ตอนนี้ก็ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ตรงนี้เป็นสะพาน สะพานตรงนี้เข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราถ่ายรูปมุมสูงให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวเราไปเข้าอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เราเข้ามาในสวนแล้ว เราจะมาดู ลักษณะการปลูกต้น